สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี นะครับพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเนาะ แต่สำหรับมื้อนี้นะครับก็ ว่าสิพาพี่น้องนะครับมา ขี่รถนำ นะครับจักมื้อนะครับ มาขี่รถเฮ็ดงานนำนะครับ ครับแมคโครครับผมมาขี่แมคโครจักมื้อครับผม มาเบิ่งบรรยากาศนะครับภายในนะครับ ห้องคนขับเฮานี่ว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับก็ มาติดตามเบิ่งนำกันนะครับ มาขี่รถนำกันจักมื้อพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันเคยขี่นะครับก็ ลองเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะหามุมในรถนะครับถ่ายให้มันเห็น อ่านะครับถ่ายให้มันเห็นการบังคับรถนะครับ ว่าเฮาสิขับจั่งใดนะครับเฮาขุดดินนะครับ ขุดบ่อนะครับ ตอนนี้ กำลังเริ่มงานใหม่นะครับได้ จัก สิอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะครับผม มาเปิดงานอยู่นี่นะครับก็ ฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิป นะครับ ต่อไปก็สิเป็นจั่งใดนะครับ คลิปนี้ก็ มาเบิ่งนำกันครับผม ไปครับผม มาครับผม มาเริ่มกันมุมแรกนะครับ เอาให้เห็น คนขับก่อนนะครับกับ control นะครับ อาการบังคับนะครับ มันสิมีอยู่ข้างละ control ตัวหนึ่งเนี่ยมันสิมีอยู่ข้างละสี่ตัวครับผมมีสี่ปุ่มนะครับ สิมีอยู่สี่ปุ่มนะครับ ทั้งหมดก็สิสองข้างกับแปดตัวนะครับ มีอยู่แปดปุ่มนะครับ ให้เราบังคับนะครับให้มัน balance กันเนาะ ข้างซ้ายนะครับซ้ายมือผมนี่ก็ เป็นถ้าเฮาผลักซ้ายนะครับนี่ ฝั่งนี้นะครับ ผลักซ้ายมันสวิงซ้ายนะครับ ดันไปข้างหน้าก็คือ ยืด arm นะครับ ฝั่งขวามือผมนี่นะครับฝั่งนี้ ก็จะเป็นยกบูมนะครับ ยกกับวางบูมนะครับ ก็ไป ปุงกีนะครับ ความหงายปุงกีนะครับ แต่ผมมีอย่างหลายนะครับ ในการขับนะครับ มันสิไปยาก ตอนขับแล้วมันบ่ยากดอกพี่น้อง มันไปยากตอนเราเฮ็ดงานนะครับ ยากตอนเฮ็ดงานให้เขานะครับว่ามันจะสิออกมาจั่งใดนะครับมันต้อง ใช้จินตนาการแหน่จักหน่อยนะครับ พวกขับแมคโครนี่ต้องจินตนาการสูงแหน่จักหน่อยนะครับ แล้วก็บวกประสบการณ์ในการเฮ็ดงานนะครับบวกไอ้ อิหยังล่ะ ประสบการณ์นั่นล่ะพี่น้องประสบการณ์ที่เราเคยเฮ็ดเนาะมันก็มี ข้อจำกัดของมันอยู่นะครับมันก็บ่ได้ยากไปเบิดซุอย่างซุแนวดอกพี่น้อง การขับนะครับ เห็นงานอ่านออกมา งานบ่ทันได้ขุดนะครับแต่ว่าเขาแนมเบิ่งซื่อๆเขาก็รู้จักหม้องมันแล้วแล้วนะครับ นั่นก็คือการจินตนาการนะครับบวกกับประสบการณ์นะครับ สิเกิดปัญหา อิหยังก็ จั่งค่อยแก้ไขไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดงานไปนำแก้ไขไปนำนะครับเพราะว่างาน งานแมคโครนี่มันก็ ค่อนข้างที่จะปัญหามันสิหลายนะครับมันสิเกิดได้อยู่ตลอดเวลานะครับเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ให้เก่งนะครับ เมื่อมันเกิดขึ้นมาเราต้องแก้ให้ได้นะครับเพราะว่า เฮ็ดงานนะครับสำหรับสายงานของผมเนาะก็อยู่ เฮ็ดห้วยเฮ็ดหนองนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ด เกี่ยวกับงานขี้ตมขี้เลนแหน่จักหน่อยนะครับปัญหามันก็สิหลายแหน่นะครับมันสิงานงานงอกได้อยู่ตลอดเวลานะครับลิ้นก็พันกันนะครับมันเป็นจั่งใดล่ะมื้อนี้ <laughs> เว้าบ่เก่งบ่คล่องเว้าติดขัดแหน่ก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เป็นคนที่เว้า อธิบาย แบบ จั่งใดล่ะมัน อธิบายบ่เก่งปานใดนะครับในเรื่องการเว้านะครับ อาจสิเว้าผิดเว้าถูกแหน่นะครับไอ้ ก็บ่ได้เก่งได้หยังดอกพี่น้องก็พอเฮ็ดพอไปพอมานำหมู่เพิ่นได้อยู่นะครับ ถูๆไถๆนำหมู่ไปนี่ล่ะครับผม เดี๋ยวสิให้เบิ่งบุกกี้นะครับว่าผมกำลังขุดหยังอยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวสิสับกล้องหน้านะครับ นี่นะครับ สำหรับกล้องหน้านะครับ ขุดถ้อยนะครับถ้อยขึ้นสร้างคันเนาะพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอกงานเฮาเฮ็ดไปตาม หลักตามเขตเพิ่นล่ะครับผม มีสร้างมาให้แนวให้หยังนะครับก็เฮ็ดไปตามเพิ่น ปักให้นะครับ เป็นจั่งใดแน่น้อพี่น้อง ได้ขี่แล้วเบิ่งการ ขับขี่แล้วมันเป็นจั่งใดเป็นตา ขี่เป็นตานั่งอยู่บ่ครับผม หลายคนก็อาจสิเวียนหัวนะครับ ถ้าผู้บ่เคยนั่งนี่มานั่งแรกๆมันจะเวียนหัวนะครับ เพราะว่ามันหมุนไปหมุนมาเนาะ วิ่งนะครับตอนมันหมุนนี่แหละครับ ถ้าผู้บ่เคยขี่นะครับ รถน้ำมันเฮาก็มาแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาไปเติมน้ำมันนะครับ สิย่างไปเติมน้ำมันนะครับ มันมาส่งน้ำมันนะครับ ก็สิได้พาพี่น้องไป เบิ่ง มันมาเติมน้ำมันให้นะครับ ไปครับผมไปเติมน้ำมัน ไปพี่น้องพาย่างไปเติมน้ำมันครับผม สั่นนะครับ ครับหลังจากที่เติมน้ำมันนะครับก็ ต้องจดไว้นำนะครับยอดเอาเติมนะครับมือใดนะครับ วันนี้วันที่แปดนะครับ วันที่แปด สองร้อยนะครับ สองร้อยลิตรนะครับ สองร้อยลิตรก็ได้อยู่นะครับสองมือนะครับ เบิดมือละร้อยนะครับมือละร้อยลิตรมือละร้อยกว่าลิตรนะครับเฮ็ดงานนะครับ ก็ เพิ่นก็ได้เอ็มร้อยมาฝากนำนะครับขวดหนึ่งนะครับสำหรับไป ส่งน้ำมันนะครับซื้อมาฝากซุมื้อแล้วครับ อัดฉีดนะครับ เอ็มร้อยวันละหนึ่งขวด ก็มีแนวติดไม้ติดมือมาฝากซุมื้อแล้วครับผม ตอนนี้ก็เวลาก็สิบโมงนะครับสิบโมงยี่สิบนะครับเฮาก็สิสิบโมงสิบเอ็ดโมงเฮ็ดงานอีกชั่วโมงกว่านะครับเดี๋ยวพักเที่ยง ไป ไปลุยกันต่อครับผม เจอดินกะทิพี่น้อง แบบเละครับผม ระหว่างทางเฮาย่างเนาะ เละเลยนะครับ เลิกเติบนะครับ ผมก็ได้ไม้มาท่อนหนึ่งนะครับ ไม้จิ้มแขวนะครับพี่น้อง เขาก็เอามาห้องข้างหน้านะครับ ห้องมาแท็กขึ้นนะครับอย่าให้หนาจมนะครับ นี่นะครับ เจอดินกะทิหลุมกะทินะครับนี่ เละๆเลย เพราะว่าช่วงนี้นะครับช่วงผมขุดอยู่นี่มันเป็นก้นหนองเก่านะครับ มันเป็นบึงเก่าเนาะพี่น้องเป็นหนองเก่าช่วงนี้เป็น ช่วงเลิกมันเลยนะครับ ก็ได้ปล่อยน้ำออกนะครับ แต่ก่อน ก่อนสิลงนะครับช่วงนี้มันเป็นบึงเป็นหนองหน่อยนะครับ ก็ได้เปิดท่าน้องมานะครับ ดินดำๆนี่ไม่ได้ขี้ตมเลยพี่น้อง สุดลงอีกแล้วพี่น้อง สุดลงอีกแล้ว ใกล้ชีวิตแล้วล่ะครับนี่ ไอ้อยู่มันเป็นหลุมบ่เลิกนะครับหลุมกะทิ หลุมลงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็พอยืนได้อยู่นะครับ พอแต่ยืนยากๆนี่แหละครับ ติดตากออกเนาะ เพราะว่าข้างล่างมันแกนนะครับมันแข็งมันเป็นดินเหนียวนะครับนี่เป็นกะทินะครับช่วงผมตัก หลังจากกะทินะครับมันก็เป็นดินเหนียวเลยนะครับเป็นดินแข็งเลยนะครับ แต่ถือว่าบ่เป็นปัญหานะครับสำเร็จ ขึ้นก้อนขึ้นก้อน ดึงเจ้าของขึ้นนะครับ ขึ้นมาก็ยังแข็งอยู่ คือบ่บิดเถื่อ <laughs> นี่ครับผม มันแตกอีกแล้วพี่น้อง นี่กะทิ ใส่ไม้ห้องเอานะครับ แตกมาเรื่อยๆนะครับรถมันหนัก แล้วต้องห้องฟังหนึ่ง ถ้ามันจมฟังขวาเราก็ต้องเอาไม้มาทางขวานะครับ มาห้องทางขวาหลายๆ พยายามไปเหยียบไว้นะครับ เพื่อให้หนามเฉิดไว้นะครับ นี่ เพราะว่าเขาเวียงดินมาทางขวาเนาะ น้ำหนักมันก็จะอยู่แต่ฝั่งขวานะครับ ว่าเขาเวียงดินมาทางนี้น้ำหนักมันจะลงทางนี้หลายนะครับ เพราะว่าเขายืดแขนออกสุด พี่น้องก็ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงนะครับ เที่ยงแล้วครับผมแต่เวลาพักเที่ยงเนาะ สิพักกินข้าวครับผมไปครับย่าง ตากแดดครับผมแบบฮ้อน <laughs> ไกลเติบอยู่ครับผม จอดรถไว้พี่นะครับหน้างานกับสิย่าง นะครับไปกินข้าวอยู่แคมป์เนาะ ไปครับผม แดดครับแดดแน่พี่น้องเอ้ย สตาร์ทช่วงบ่ายต่อครับผม นี่นะครับ สิถอยดินขึ้นข้างนี่แหละครับผม สิบล้อเพิ่นก็แล่นนะครับเฮ็ดฐานนะครับสองคัน เฮ้ยแดดแดดพี่น้อง ไปครับเจอกันทั้งรถ ครับผม หลังจากกินข้าวกินปลาแล้วนะครับพักเที่ยงก็ มาลุยกันต่อภาคบ่ายนะครับก็ได้มาฮอดรถแล้วนะครับย่างเกือบตายแดดพี่น้อง <laughs> ฮ้อนแห้ง ฮ้อนคือฝนสิตกนี่แหละครับแต่ว่ามันสิตกให้บ่นี่อยากให้มันตกอยู่นะครับมันฮ้อนแห้งครับผม มันตกมาเนี่ยก็จะคือสิเย็นอยู่คือสินอนสบายอยู่นะครับ ไปครับผมภาคบ่ายก็ลุยกันต่อจนฮอดห้าโมงแลงหมดแล้วครับผม ไปครับ ครับผม ก็ เรียบร้อยนะครับ แล้วตอนหกโมงแลงพี่น้องว่าสิเลิกห้าโมงนะครับมันก็เหลือพอกระเทินนะครับนี่ ก็เลยเฮ็ดให้มัน แล้วนะครับ เฮาก็ถอยขึ้นมานะครับเป็น หลังคันไว้แล้วนะครับมื้ออื่นเฮาก็สิไล่ล็อกไว้นะครับไล่ล็อกแนวข้างหลังนะครับ นี่ครับผม มื้อเช้าเฮาถอยอยู่นี่นะครับเฮาติดตมอยู่นี่นะครับก็ได้ถอยมาวางไว้นี่ก็เวียงขึ้น เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม ฝั่งนี้นะครับมื้ออื่นเฮาก็สิขึ้นล็อกหลังมันนะครับขึ้นแล้วก็สะลงแล้วก็ย่ำนะครับรอบแรก ครับพี่น้องก็คลิปนี้นะครับก็คือสิปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับก็ ค่ำแล้วพี่น้องปวดเอวขนาดเลยเมื่อยแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับจังว่ากันใหม่เดี๋ยวผมสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกคือเก่าล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ปิดคลิปนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม